เรียกว่าก่อนหน้านี้นะคะผ่านช่วงเวลาชีวิต ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับพระเอกหนุ่มเอสกันตพงศ์สุดๆค่ะ ทั้งในเรื่องของอาการเจ็บป่วย จนส่งผลให้เจ้าตัวนะคะ ความทรงจำบางส่วนเนี่ยหายไป หลังจากนั้นก็ยังมีเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัว ที่ฝ่ายของคิตตี้คริสติน่าค่ะ ออกมาเปิดเผยว่าสถานะตอนนี้กับเอสกันตพงศ์ได้หย่าขาดจากกันแล้วนะคะ ทั้งคู่กลายเป็นอดีตสามีภรรยาที่ทำหน้าที่ในการดูแลลูกสาวให้ดีที่สุด ถึงแม้ว่าเรื่องนี้เนี่ยจะมีดราม่าอยู่บ้างในหมู่มวลชาวเน็ตและก็แฟนคลับค่ะ แต่ก็ถือว่าคู่นี้นะคะ ต่างคนต่างใช้ชีวิตในเส้นทางของตัวเองแล้วในตอนนี้ค่ะ โดยแฟนคลับหรือว่าคนที่ติดตามนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือให้กำลังใจทั้งคู่แหละ และก็เคารพการตัดสินใจค่ะของเอสกันตพงศ์แล้วก็คิตตี้คริสติน่าด้วยเรื่องราวนะคะก็ดูเหมือนจะผ่านไปแล้ว แต่ว่าล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยอดเป็นห่วงไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ เมื่อหนุ่มเอสกันตพงศ์นะคะได้มีการโพสต์จดหมายเป็นข้อความถึงทุกคนที่รักในวันที่ 29 กันยาที่ผ่านมางานนี้นะคะแฟนๆก็อย่าเพิ่งตกใจกันไป เพราะว่าหนุ่มเอสเนี่ยเขาโพสต์ขึ้นมา เนื่องในว่าเป็นวันหัวใจโลกนั่นเองแหละค่ะ โดยเนื้อหาในจดหมายนี้นะคะ เผยว่าถึงทุกคนที่ผมรักตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมโชคดีเหลือเกินที่ได้มีทุกคนอยู่เคียงข้าง ได้หัวเราะได้ร้องไห้ และได้เติบโตไปด้วยกัน ทุกช่วงเวลาที่เราได้ใช้ร่วมกันเป็นของขวัญอันล้ำค่า ที่ผมจะเก็บไว้ในใจเสมอ แต่เพราะการจากลานั้นไม่แน่นอน เหมือนกับโรคภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือโรคร้ายแรงอื่นๆอีกมากมาย ที่สามารถพรากเราไปจากคนที่เรารักได้ในทุกวินาทีแต่ถ้าวันนั้นมาถึง ผมอยากให้ทุกคนรู้ว่าผมรักและภูมิใจในตัวทุกคนมากแค่ไหน อย่าเสียใจนานนะครับ ขอให้คิดถึงผมในวันที่มีรอยยิ้ม เรารึกถึงกันด้วยเรื่องราวดีๆ และความทรงจำดีๆ ที่เราเคยสร้างมาด้วยกัน ผมอยากให้ทุกคนใช้ชีวิตต่อไปอย่างเต็มที่ รักตัวเองและผู้อื่น ดูแลกันและกัน ให้อภัยซึ่งกันและกัน ใช้ชีวิตโดยไม่ประมาทและไม่ยึดติดสุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกความรัก ทุกบทเรียน ทุกกำลังใจ และทุกลมหายใจที่เราได้แชร์ร่วมกัน ผมจะอยู่ในใจของทุกคนตลอดไปครับ รักเสมอ โดยหลังจากที่หนุ่มเอสกันตพงศ์นะคะ ได้โพสต์ข้อความนี้ออกไปเนี่ยเหล่าแฟนๆ แล้วก็คนที่ติดตามเจ้าตัวมาตลอดค่ะ ก็แห่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันสนั่นเลยนะคะ อย่างเช่นคอมเมนต์ที่บอกว่ารักเสมอครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ ขอพระเจ้าเมตตารักษาปกป้องคุณเอสให้ปลอดภัย และหายดีมีสุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะคะ รักพี่เอสเสมอค่ะ ชื่นชมผลงานละครทุกเรื่องเลยที่ผ่านมา เป็นกำลังใจให้เสมอและนี่ก็ถือว่าเป็นข้อความจากใจของเอสกันตพงศ์นะคะ ถึงเรื่องราวที่ผ่านมา โดยเฉพาะอาการเจ็บป่วยของเจ้าตัวนั่นเองล่ะค่ะ ตอนนี้ก็เรียกว่าหนุ่มเอสก็ใช้ชีวิตที่ระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะคะ ท่ามกลางกำลังใจจากทุกคนที่ส่งเข้ามาให้กับเจ้าตัวอย่างล้นหลามเลยทีเดียวล่ะค่ะ